ชมนะคะไปดูข่าวกิจกรรมนะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูกันก่อนค่ะ องคมนตรีค่ะลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2568 ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ นายอำพล กิตติอำพน องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูโดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูคณะนายทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะผู้บริหารโรงเรียนกุดพึ่งหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ให้การต้อนรับณโรงเรียนบ้านกุดพึ่งอำเภอสุวรรณคูหาค่ะ
ค่ะโอกาสนี้นะคะองคมนตรีก็ได้พบปะพูดคุยกับคณะผู้บริหารคณะครูค่ะตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนรวมทั้งรับฟังการบริหารจัดการการเรียนการสอนของโรงเรียนติดตามความคืบหน้าการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะติดตามเรื่องของการส่งเสริมการอ่านเพื่อสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวการใช้ใบงานมาตรฐานระดับต่างๆเพื่อบูรณาการสร้างการเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมหลักๆค่ะมีไปเยี่ยมบ้านมีระบบข้อมูลมีระบบของการติดตามนักเรียนทุนและเยี่ยมชมฟาร์มสคูลค่ะ
สำหรับโครงการกองทุนการศึกษาเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีดำเนินงานเพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กนักเรียนโดยได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์เพื่อนำไปช่วยเหลือสถานศึกษาโดยสนับสนุนเด็กนักเรียนที่ยากจนแต่มีความประพฤติดีให้ได้รับทุนพระราชทานได้มีโอกาสทางการศึกษาจนประกอบอาชีพได้และสร้างความพร้อมด้านกายภาพให้แก่โรงเรียนสร้างจิตสำนึกให้ครูรักนักเรียนให้นักเรียนรักครูพร้อมทางพระราชทานชื่อโครงการนี้ว่าโครงการกองทุนการศึกษาค่ะ